สวัสดีครับ สวัสดีครับ เชือกกล้วย channel ครับผม ไม่ได้พบกันหลายเดือนนะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่อง มีน้องๆก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณก่อนนะครับ ขอบคุณ ทุกท่านนะครับ ที่ติดตามโดยที่ผมเองก็ 5 เดือนแล้วมั้งยังไม่ได้ลงคลิปนะครับ ก็ ยังอุตส่าห์ตามมาดูแล้วก็กดติดตามให้ขอบคุณขอบคุณขอบคุณมากๆจากใจเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมจะมาเล่าเรื่องของการตกรั้งนะครับ ตกรั้งนะครับ ตกรั้ง จะเน้น ล็อก ให้อยู่ แทงให้เข้า นะครับ แต่ว่า จะตรงข้ามกับวิธีของผมนะครับ โดยส่วนตัวแล้วผมเป็นคนที่ตกปลาในสไตล์คลาสสิกนะครับ ตกกินตัวตกเข้าปากนะครับ ไม่ได้สับไม่ได้ล้างนะครับ แต่พอ ไปบุฟเฟ่ การล้างเนี่ยเราก็ควรจะมันก็เป็นศาสตร์เป็นศิลป์อีกแบบหนึ่งนะครับ ที่เราเอาไว้แก้เกม ในวันที่เราลงบ่อบุฟเฟ่เราก็สุดท้ายแล้วยังไงเราก็ควรจะได้ตัวกลับบ้านนะครับ แต่ของผมเนี่ยต้อง ตกปลาให้ปลากินก่อนนะครับ ถ้าไม่ไหวจริงๆก็ค่อยเปลี่ยนเป็นวิธีนี้นะครับ มาดูอุปกรณ์ของผมว่า ผม ใช้ยังไง ก่อนอื่น เล่าให้ฟังก่อนนะครับอ๋อติดแล้วเล่าให้ฟังก่อนว่าคนอื่นเขาใช้ยังไง หลายท่านตกรั้ง ครั้งที่หนึ่งคันขนาดนี้เวทกลาง สับไม่เข้าก็โทษคัน สับไม่เข้าก็โทษ ตะขอนะครับ มัน ต้องเพิ่มขึ้นนะครับ ถ้าโทษว่ามันเล็ก เพิ่มขึ้น แข็งขึ้นโทษว่ามันอ่อนนะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ย ท่านกำลังติดนะครับ ท่านกำลังเสพ ความซาดิสอยู่นะครับ แล้วก็ทำไปก็ มันจะหนักขึ้นเรื่อยๆ ท่านจะเล่นแข็งขึ้นเรื่อยๆ แข็งขึ้นเรื่อยๆ จนผม ในมุมมองของผมเองนะครับ อย่าดราม่านะครับ ในมุมมองของผมเองก็คือ จนผมเริ่มจะไม่รู้สึกว่าท่านตกปลาไม่มีอาการเยอะกับปลาแล้ว แค่ต้องการแค่สับให้มันตะขอมันเสียบปลาแล้วก็ดึงมันขึ้นมานะครับ ส่วนของผมเนี่ย ในจังหวะที่ผม ตกรั้งก็จริงอยู่แต่ผมยังต้องการอารมณ์นั้นอยู่นะครับก็คืออารมณ์ของการเยอะกับปลานะครับ ยังสู้กับมันให้ไม่เอาเปรียบมันเกินไปนะครับ สายก็ยังพอประมาณ เรามาเล่าของผมทีนี้ของผม ดูนะฮะ คันผมเนี่ย คันผมเป็นคันที่ผมอ่ะ ใช้ของเก่านะใช้ของเก่ามาทำนะครับ ใช้ของเก่ามาทำก็คือ เป็นปลาย ของคันยาวนะครับ ปลายของคันยาว เคยคันเนี้ยปลายเนี้ยเคยอยู่ในคันระยะ72ซึ่งเป็นสมัยที่ นานหลายปีมากๆนะครับอันนี้หลายปีมากๆจริงๆผมก็เอามาแต่งมาใช้นะครับ ใช้แค่ปลายตอนนี้ก็เหลือยาวประมาณสัก2 เมตรกว่าๆนะครับน่าจะ2.5 2ไม่ถึง 2.7 ละ ประมาณนี้ฮะ แต่ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์นี้ครับ ส่วนทุ่น มาดูทุ่น น้องๆถามมาว่าผมใช้ทุ่นอะไร ทุ่นเนี่ย ผมไม่เลือกนะครับว่าจะเป็นทุ่นแบบไหนทุ่น ไม้อะไรแต่ขอให้พยุงสายอยู่ของผม เนี่ยใช้ประมาณนี้ฮะ นี่ฮะ เห็นไหมฮะเล็กแค่เนี้ย ขอแค่พยุงสายอยู่นะครับ ตะขอ ตอนนี้สายหลังผม เท่าไหร่สายหลังผม 3.0 ก็ประมาณ12 ปอนด์นะครับ สายหน้าก็ 2.5 นะครับสายลีดเนี่ย 2.5 สายหน้าสายนำ 2.5 นะฮะดูนะฮะ ลูกบิดตัวเล็กๆสายจาก12 ปอนด์ผมลดลงมาเหลืออยู่ที่10 ปอนด์นะฮะ ด้านหน้า ระยะห่างก็อย่างที่เห็นใกล้เคียงบวกลบ10นะครับ บวกลบ10สำหรับความห่างของตะขอนะครับ ขนาดตะขอให้ดู ผมใช้แค่นี้ ถือว่าใหญ่แล้วผมใช้เนี่ยรุ่นใหญ่สุดที่ผมใช้นะครับ ประมาณน่าจะเบอร์ 3อะ แล้วเดี๋ยว เอาตอนนี้จะมาคุยแค่เรื่องของ มันจะยาวเกินผมจะทำคุยเล่าเรื่องของ ทำไมคันถึงหัก นะครับ ทีนี้มาเล่าถึงวิธีของผมให้เห็นแล้วผมจะเล่าถึงของพวกคุณนะผมสังเกตเห็น ทุกคนจะเล่นให้แข็งเล่นให้สายเมนใหญ่ สาย หน้าเนี่ยเป็น อะไรอ่ะ เป็นสาย PE เลยนะฮะ ผมสังเกตเห็น PE แล้วก็ตะขอนี่ไม่ต้องพูดถึงครับผมใหญ่สุดๆขนาดตัวใหญ่แค่ไหน ปลาใหญ่แค่ไหน สายก็ไม่ขาด โอ้โหผมว่ามันเกินมันผมไม่มีความรู้สึกว่า มันจะมีอารมณ์มีความสุขที่จะตกปลายังไงนะครับ ผมน่ะถึงจะล้างก็ยังต้องการความรู้สึกตรงนั้นอยู่ก็คือ ความรู้สึกที่จะได้เย่อกับปลาสู้กับปลาบางครั้งก็ทำให้มันหลุด มันจะมีโอกาสหลุดมันก็เป็นสิทธิ์ของมันนะฮะเรา สู้ๆกันมันจะมีความรู้สึกแบบนั้น ของผมนะส่วนตัวนะครับไม่ดราม่านะครับ เหตุที่หักนะครับ เวลาท่านตกปลา นะครับ นักตกปลาที่ชอบตกรั้งนะครับ คันหักเพราะว่าส่วนใหญ่ ระยะจุดที่นั่ง กับระดับน้ำนะครับจะอยู่ห่างนะครับ จะอยู่ห่างท่านก็จะ เฉียงคันเบ็ดลงเพื่อให้ปลายจุ่มน้ำใช่ไหมครับ หลายๆท่านเหมือนคลิปที่แล้วผมเล่าให้ฟังก็คือจุ่มลงไปลึกๆเพื่อมีความสะใจเพื่อไม่ให้มันเกิดเสียงให้มันสะใจเสียงดัง วัดแต่ละทีตวัดแต่ละทีเนี่ยมือเดียวไม่พอฮะ ผมอะจับอย่างเงี้ยผมจับอย่างนี้นะครับ พอสะบัดก็สะบัดขึ้นเหมือนที่ผมเคยบอกลากขึ้น แต่เห็นหลายๆท่านคือ สองมือนะครับ จุ่ม เราใช้สองมือเนี่ย เวลาเราวัดขึ้นแล้วคันเราอ่ะชันลงไปเนี่ยหาน้ำน่ะส่วนใหญ่45องศา คิดดูนะครับ สายก็ตรงขึ้นตรงลงไปอีก วัดขึ้นมาแรงๆน่ะ ท่านหยุดแค่นี้ไม่ได้อยู่แล้ว ท่านหยุดแค่นี้ไม่ได้อยู่แล้ว ท่านต้องวัดขึ้นมาจนตวัดขึ้นมาจนเลยหัวน่ะ ท่านคิดดูนะครับ ตอนแรกคันท่านก็เหยียดสายท่านก็เหยียดเฉียงลงไปนะครับ แล้วขึ้นมาปลายคันมาอยู่นี่แล้วคันก็แข็ง สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นก็คือ ปลาน่ะมันตัวใหญ่ถ้าไปเกี่ยวมันแล้วแรงต้านมันก็เยอะต้านกับน้ำต้านกับน้ำหนักมันด้วย จะบังคับให้มันกระเด้งกระดอนขึ้นมาคงเป็นไปไม่ได้ครับสุดท้ายมันเกินพิกัดเกินกำลังเกิน limit ที่คันจะรับได้มันก็หักครับ จะบอกว่าคุณภาพคันต่ำก็เป็นไปได้เพราะส่วนใหญ่ท่านก็จะใช้คันที่เบาเบามันต้องเปราะอยู่แล้วครับมันเบาคุณภาพ คัน ในระดับนี้คือผมเห็นหลายๆรุ่นก็ที่ใช้กันสับกันก็จะ เนื่องจากว่า หลักพันลงมาเนื่องจากถ้ามันหักก็จะไม่เสียดายในความรู้สึกนะครับ แต่ของผมเนี่ย ของคนที่ทำหักก็จะประมาณนั้นแต่ของผมเนี่ย ดูคันผมที่ใช้นะครับ ดูความอ่อนตัวนะครับ เนี่ย ดูปลายนะครับ แล้วก็ดูจังหวะที่มัน สะบัดเนี่ย ไม่ได้มีแล้วครับคำว่าแข็งเนี่ยไม่ได้มีความรู้สึก เนี่ยคันผมใช้และใช้จริงๆด้วยนะครับคันนี้ผมใช้จริงๆเวลาที่ตกแล้วแก้ปัญหา ไม่ไหวก็ต้องเอาตัวนี้แก้นะครับ ก็ ลองดูนะครับ เราสู้ไม่ได้ก็ใส่ safe ปล่อยไปสักครู่หนึ่งดึงกลับมา ถ้ามันเกิน ถ้ามันเกินกิโลไปเยอะเนี่ยคันนี้ก็อาจจะสู้ไม่ไหวหรือถ้าเกี่ยวส่วนหางก็อาจจะสู้ไม่ไหวนะครับ ก็จำเป็นต้องมีจังหวะปล่อยบ้างนะครับมันก็อย่างที่ผมบอกมันก็จะต้องมีโอกาสให้โอกาสปลาได้สู้กับเราได้เยอะปลานั่นคือเป็นศิลปะเป็นศาสตร์เป็นศิลป์ที่เราจะได้มี ความสุขกับกิจกรรมนั้นๆนะครับคือกิจกรรมตกปลาเนี่ยผมมองตรงนี้มันคือสำคัญนะครับถ้าเกิดตกแล้วได้ปลาโดยที่ไม่ต้องมีอาการสู้ไม่ต้องให้เบ็ดมันโค้งไม่ต้องโน่นนี่นั่นดึงปลาขึ้นมาอย่างไวบางทีมันก็คงจะไม่ใช่ความสุขที่จะตกปลาอันนั้นเป็นความคิดส่วนตัวผมนะครับไม่ต้องดราม่า สรุปว่าคันหัก บ่อยๆก็หนึ่งก็คือ ท่าน องศาในการตวัดของท่านนะมันเกินนะครับ มันเกิน จากแทนที่จะ ตวัดขึ้นมา รู้ตัวว่าโดนก็ให้หยุด เพราะมือเดียวเนี่ยมือเดียวเราตวัดขึ้นมาเนี่ยเราวัดปลาขึ้นมาเนี่ยไปเกี่ยวปลาปุ๊บเนี่ยเราก็หยุดได้ ลงตัว จบ แล้วก็มาว่ากันตอนสู้ปลา ได้ไม่ได้ค่อยว่ากัน ยังไงอ่ะ วิธีของผมเข้าแน่นอนครับไม่มีหรอกว่ามันเกี่ยวไม่เข้า แต่บางส่วนมันก็อาจจะเกี่ยวแล้วก็อาจจะไม่อยู่ ผมก็ไม่ซีเรียสนะครับ ไม่ซีเรียสเพราะว่า ก็ถือว่า มันก็ต้องมีโอกาสบ้างตรงนั้น สรุปว่า ตกคันหักเพราะหนึ่ง องศาหรือ limit ของคันเนี่ยมันรับไม่ได้ครับ เราชันลงไป 45 องศาสายแล้วก็ตรงลงไปอีก อีตอนวัดเนี่ยแถมเตลิดหัวขึ้นไป สองมือนะฮะท่านล้างไม่อยู่หรอกท่านคำนวณไม่อยู่หรอกว่ามัน จนกว่าท่านจะสุดกำลังท่านอ่ะ แล้วมันไม่หักเป็นไปไม่ได้หรอกครับมันต้องหัก ยกเว้นคันที่มีคุณภาพสูงจริงๆราคาสูงๆแบรนด์ดังๆหน่อยก็จะโอเค มันจะไม่หักนะครับ แต่มันจะขาดมันจะอะไรก็ว่ากันไป แต่ถ้าราคา พันอัพพันลงมาเนี่ยไม่เกินพันเนี่ย ยังไง ก็โดนครับ สองมือของท่านจุ่มลงไปให้เสียงดังๆแล้วก็ทำให้มันสะใจยังไงก็ต้องหัก ครับก็ฝากไว้นะครับฝากไว้ให้ลองกันส่วนผมก็อย่างที่เห็นอันนี้ใช้จริงนะฮะใช้จริง เป็นคันจีน เป็นคัน ผมใช้มานานแล้ว แล้วมันมีปัญหา ไม่ใช่หัก แต่ผม ง่ายๆก็คือผมเอาส่วนด้ามไปทำ ด้ามสวิงไอ้นี่ก็เอามาทำเป็นคันตกสั้น มันเป็นคัน72ซึ่งผมไม่ค่อยได้ใช้ตกยาวแล้วทุกวันนี้ตกแต่สั้นๆนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ เล่าให้กันฟังนะครับตกรั้งทำไมถึงคันหักนะฮะ ก็ลองดูครับว่ามันจะ เป็นเหมือนผมพูดไหมยังไงก็ฝากไว้ให้ สังเกตดูเวลาเราตกนะครับฝากไว้ให้คิดดู นะฮะลองดูวิธีของผมยังไงก็ ใครที่ชอบใจก็ เข้ามาดูนะฮะก็กดติดตามเดี๋ยวคลิปต่อไปอันนี้มันจะยาวเกินเดี๋ยวคลิปต่อไปจะตกให้ดูนะฮะตกรั้ง ตกด้วยคันนี้ ทุ่นตัวนี้ เบ็ดคือตะขออันนี้นะฮะเดี๋ยวผมจะทำให้ดูแต่สำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนเรื่องของการตกยังไง คันถึงหักนะฮะตกรั้งยังไงคันถึงหักก็โอเค เหตุใดไม่หักยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับเดี๋ยวคลิปหน้า จะตกให้ดูครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนสวัสดีครับ